ทรัมป์ถูกยิงขณะปราศัยหาเสียงสมัครประธานาธิบดี ถูกยิงที่ใบหู เฉียดใบหน้า แต่ทรัมป์ยังยกกำปั้นชูว่าไม่เป็นไร นี่ภาพขณะที่ถูกยิงเฉียดใบหู ขณะกำลังปราศัย ทำถึงขนาดมือเตรียมตัวจะจับ ขณะจะถูกยิงนะครับ ดูขณะกำลังจะถูกยิงแล้วครับ ถูกจับที่ใบหู ถูกยิงขณะกำลังปราศัยหาเสียง ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ทำหลบลง ประชาชนถูกยิงตายไปหนึ่งคน มือปืนลอบสังหารถูกเจ้าที่สังหารกับมือปืนอายุประมาณยี่สิบ ยังไม่ทราบชื่อของผู้ลอบสังหาร ขณะนี้ทำอยู่ในการปลอดภัย เจ้าหน้าที่ก็นำทรัมป์ลุกขึ้น จากที่ปราศัยหาเสียง เจ้าที่รักษาความปลอดภัยก็มาดูแลความปลอดภัยของทรัมป์เมื่อทุกอย่างกลับเข้าสถานการณ์ ทรัมป์ก็ลุกขึ้นมา สภาพไม่เป็นไร ตัวทรัมป์เองก็ชูกำปั้น ชูกำปั้น ให้กับประชาชนที่มาชมการปราศัยหาเสียงของทรัมป์แบบอาการปกติไม่กลัวตื่นตกใจ ชูกำปั้นตลอด และเวลาเดินทางไปกลับไปที่รถ ชูกำปั้นหลายๆครั้ง ทำปลอดภัยดี การการปราศัยหาเสียงก็ยุติลงไปโดยปริยายนะครับ ก็เดินกลับไปที่รถ